เป็นบุคคลที่ มีศีลเยอะกว่าเรานะครับเราก็ควรลุกรับกราบไหว้นะ น้องช้าง มีกลัวช้างยืนเมื่อยซะด้วยอุ้ย นี่ ขออนุญาตนะครับระวังพระครับ
อ๋อไม่โอเคเข้าไปหาเหมือนกันไม่เป็นไร
อ้าวทุกคนอาจารย์อยู่นี่ ไม่ถ่ายครับไม่ถ่ายรูปตอนนี้นะ
แอปแหลมคุณย่าเอายาหม่องมาฝากอันนี้ทำเองนะคะ
ครับ อ๋อ อุ้ยทำเองเลยเหรอ
สมุนไพรค่ะ
โอ้
เป็นสวนสมุนไพรค่ะของอสมค่ะ
อนุโมทนาด้วยครับครับ ให้อาจารย์เหรอ
ให้คุณน่ะเดี๋ยวอาจารย์เดี๋ยวรอให้
เอาเหรอ <laughs> อาจารย์ อ๋อได้ครับ
ค่ะ อ๋อให้ไปแล้วแต่ว่ายังไม่ถ่ายรูป <laughs>
อ่า อ๋อ <laughs> เดี๋ยวรอนะ10 โมงถ่ายรูปกับอาจารย์
จะทำบุญอาจารย์บอกว่าให้ไปในไลน์ที่พระ
ใช่ใช่ใช่ธรรมยาตาเนอะได้ต้องไปที่ไลน์ครับอันนี้เราไม่รับเงินสดต้องโอนไปที่วัดโดยตรงเลยครับครับคุณป้าขอบคุณนะครับสำหรับยาหมอง
ไปอินเดีย เออใช่ใช่ ใช่ใช่ ใช่ ได้ได้ได้ ครับครับไม่เป็นไรครับติดตามอยู่นะคะ
ขอบคุณมากเลย <laughs> เดี๋ยวให้ผมเอาไว้ใช้ตอนไปขึ้นวัด
หนูมีหนังสือพุทธวจนะไหมลูก
โอ้มีครบ20 เล่มเลย
โอ้โหป้ามีเพียบเลยซื้อมาแจก
อ๋อ
เพราะว่าติดตามมา 10 กว่าปีแล้วค่ะ
สาธุให้ทำเป็นทาน
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ดีมากเลยครับคุณป้า
ไปฟังทุกอาทิตย์ค่ะ
ครับ ย้ายมุมหน่อยดีกว่า ขอมุมหน่อย ชวับ นี่ให้ดูตรงนี้ สวย ขออนุญาตดมยาใช้ไหนๆก็ไหนๆแล้วใช้ยาหม่องแล้วเลยแล้วกัน ยาหม่องทำมือ handmade ยาดมเราก็มีนี่หว่า อนุโมทนากับทุกท่านทุกคนด้วยนะ อนุโมทนากับอาจารย์กันด้วยนะครับผมตั้งจิตอนุโมทนาไปนะครับยินดีมี ตั้งจิตยินดีตั้งจิตยินดีขอบคุณครับพี่
ไปส่งของให้อาจารย์ใส่อ่ะ
ไป อ๋อทางนี้ โอเค ขอโทษนะครับขอผ่านหน่อยครับ ขอบคุณครับยังเลย แลกกัน
พี่แหลมมั่งแม่
หนึ่งชุด
พี่แหลมเข้าไปเลย
ครับมาแหลมครับมา
ต่อตรงนี้ได้เลยครับ
ไปครับ ปัดมา
อีกอันหนึ่ง
ครับ
ปัดมา
ใส่กันเองเลย
บิ๊กมายังบิ๊กมายัง
ช่วยๆกันใส่เลย
ครับ
เอารองเท้าอาจารย์
มาบิ๊กใส่
โอ้พี่กันใส่ยัง
เอาเลยเอาเลยเอาเลยค่ะเอาเลยอย่ามาเลยมามาลูกมาเข้ามาสิเข้ามา
อ๋อ ใส่แล้วมาบิ๊กมา จันเบอร์เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนกับพี่หมีให้พี่หมีมาใส่
ใส่ยังฮะ
พี่หมีไปพี่หมีไปใส่
ใส่บาตรกันมั่งไปใส่บาตรกัน
พี่อย่าลืมไปใส่
เออครับ
บาตรอ้นอย่าลืมเข้าไปใส่นะ สวัสดีครับโอ้ยไม่เจอนานแจ็คเหรอ เอ้ยไปใส่บาตรก่อนไปใส่บาตร ทีนึงใส่ไม่ใส่กับอาจารย์ไงจะได้ร่วมบุญกัน ไปเอาของใส่บาตรแจ็ค โอ้ไม่เจอน้องนานเลยน้องแจ็คนะครับผมระหว่างที่ผมไม่อยู่แจ็คเนี่ยแหละเป็นคนดูแลไอทีให้กับการปฏิบัติธรรมการอะไรงานหลังบ้านต่างๆเนี่ยน้องแจ็คเขาเป็นคนดูแลนะฮะนี่ให้ดู ตอนที่ผมไม่อยู่นั่นแหละไปขึ้นวัดน่ะ ไปตั้ง5 อาทิตย์ <laughs> นี่น้องแจ็คเขาเป็นคนดูแลแทนนะครับเก่งมากนะแล้วน้องก็ ฮะ เอาชาเหรอยังเดี๋ยวค่อย
ได้บีบมา
เดี๋ยวค่อยเอา เนี่ยน้องแจ็คเห็นนะเสื้อเทาที่อยู่ข้างอาจารย์เบอร์นั่นน่ะเป็นคนดูแลระบบไอทีของอาจารย์นะตอนที่ผมไม่อยู่นะฮะตอนที่ผมไปขึ้นวัดนี่คนนี้เลยเนี่ยเสื้อเทาเนี่ยเห็นปะ
ซูมไปซูมหน้ามันไป
ซูมอ่ะซูม โอ้ยแสง นี่นะฮะน้องแจ็ค นี่เห็นปะ น้องเป็นคนดูแลไอทีงานระบบไอทีตอนผมไม่อยู่ตอนผมแบบ
แหมมันเป็นงานต้อง present น้ำพริกอาจารย์
ตอนที่ผมไปขึ้นวัด5 อาทิตย์ แล้วก็พอผมลงมาน้องติดงานแบบติดงานประจำก็เลยไม่ค่อยได้มานะครับก็กำลังอยู่ในช่วงฝึกงานก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะฮะ โอเครักษาสุขภาพด้วยนะแจ็ค
สวัสดีครับ
ครับผม
สาธุนะครับ
อนุโมทนาด้วยนะแจ็คสวัสดีครับ
ไปเลยเหรอ ขอทำงานต่อหรือไง
ไม่ได้มา
เจอกัน
อีก2 เดือนน่าจะได้ไปช่วยอาจารย์แล้วล่ะ
โอ้โหสักทีเถอะรออยู่ตั้งนานแล้วพอพี่มาปุ๊บอีกพออีกงานอีกครั้งหนึ่งเองแม่งหายไปเลยบอก
สู้ <laughs> อาจารย์ก็ถามหาอยู่เหมือนกันแต่ว่าก็บอกแหละว่าเราติดงาน
ว่า ว่างานยุ่ง
นี่
งานยุ่งมาก
เข้าใจ
คนแรกที่กรองแล้วพาเข้าน้องแจ็ค แล้วน้องแจ็คก็พาไปหาพี่หมีไงนี่แหละขอบคุณมากเลยนะขอบคุณมาก
<laughs>
สาธุนะครับ
สาธุสาธุเดินทางปลอดภัยลูก พี่สันธนี <laughs> หน้าเหมือนเหรอ
ขวัญอุสามณี
อนุโมทนากับทุกท่านด้วยโอ้อนุโมทนาด้วยนะครับนี่เห็นไหม ไปอ่ะ เดี๋ยวไปหาเดี๋ยวพาไปหาอาจารย์ทุกคน เดี๋ยวปัดเดี๋ยวอาจารย์เดี๋ยวพี่ปัดมานะจ๊ะ ให้ดูบรรยากาศรอบๆนะ นี่ โอ้โหบุญแบบมากมายมหาศาล จริงๆ
กล้องดูอ่ะ
อ่ะเอาละเรามาอยู่ใน ดงแม่ชีแล้วคำถามคือผมจะเจออาจารย์ไหมฮะ อาจารย์ผมอยู่ไหนอาจารย์ผมอยู่ไหน ผมมาถูกทางไหม อ่ะให้ดูอันนี้ก่อนให้ดูกลุ่มนี้ก่อนนะ แอดมินกำลังแจกนะฮะก็กำลังตักบาตรให้กับแม่ชีนะครับ นี่อาจารย์อยู่นี่ อาจารย์อยู่นี่ แล้วก็ตอนนี้พี่ต้นกับพี่หมีนะครับเป็นบอดี้การ์ดอยู่นะทุกคน พี่ต้นกับพี่หมีเป็นบอดี้การ์ดอยู่อ้าวอะไรอ่ะอ๋ออะไร มีจิ๊กซอว์ให้ขึ้นแป๊บนึง สวัสดีครับ โอเค เมื่อกี้มันขึ้นจิ๊กซอว์นะครับก็เลยต้องหยุดแป๊บหนึ่งนะอ่ะมาอาจารย์มาอีกจุดหนึ่งแล้วทุกคนนี่ ผมจะต้อง ขยายขาตั้งกล้องก่อนให้มันสูงขึ้นอุ้ยกาแฟเหรอ
โอเลี้ยง
โอเลี้ยงขอบคุณครับ
ขยายขาพี่
โอเลี้ยงนะฮะแสดงว่าปัดไม่ได้เลี้ยงนะขอบคุณครับทัด
ใช่ โอเลี้ยง
โอ้
พูดถูก
เปิดกัน เอ้า โอเค อุ้ยชาตามือมาเองเลยเหรอเนี่ยเขามาแจกนะทุกคนนี่ชาตามือมาแจก ชาตามือมาแจกน้ำได้กินโอเลี้ยงของชาตามือด้วย เป็นร้านขายชาแต่ขายโอเลี้ยงด้วย ผมยกกล้องขึ้นมาสูงขึ้นแล้วนะจะได้แบบเห็นหน้าอาจารย์ชัดๆนะทุกคน จัดไป อนุโมทนาด้วยนะครับ ออกกำลังกาย ของก็ไม่เยอะแต่หอบได้นะฮะ ได้กินโอเลี้ยงนะครับ อันนี้ไม่ใช่ชาตามืออันนี้เป็นโอเลี้ยงตามือ โอเลี้ยงตามือจ้า อาจารย์เบียร์เดินไปไหนมีแต่คนลุมล้อมใช่ครับ ผมก็ดื่มประจำตรามือ อร่อยเนอะเป็นชาของประเทศไทยเรานะครับอร่อยหอม สวัสดีแอนแหลมสวัสดีนะครับ สาธุโอ้ยเห็นแล้วมันชื่นอกชื่นใจจริงๆ คือพอเราเห็นภาพอะไรแบบนี้แล้วมันแบบจิตมันเป็นมันไอจิตที่มันเป็นอกุศลนะมันก็ดับไปแล้วจิตมันก็เป็นกุศลขึ้นมามันรู้สึกแบบ ไม่ต้องเป็นทุกข์รู้สึก ยินดีกับสิ่งที่เขาได้ทำอย่างเงี้ยมันมีความสุขมากแล้วจิตมันก็เป็นกุศลในผลบุญต่างๆที่เราได้ทำร่วมกันนะครับมันเป็นกุศลนะจิตมันเป็นกุศลมันก็เราก็เจริญกุศลเนี่ยให้มันยิ่งยิ่งขึ้นไปนะฮะเมื่อเราเจริญกุศลเนี่ยยิ่งยิ่งขึ้นไปแล้วอกุศลเนี่ยมันจะไม่เกิด อนุโมทนากันนะครับ
ย้าย อาจารย์ครับย้ายฝั่ง
ย้ายฝั่งแล้ว จริงๆวันนี้นี่กาแฟแก้วแรกเลยเนี่ยโอเลี้ยง
น้องแหลมโซฟี่เนี่ย
ขอบคุณครับอนุโมทนาด้วยนะ
ดูทุกวันเลย
โอ้สาธุ ดีมากๆเลยฮะ
คนข้างบ้าน
อยู่ตรงไหนครับนี่ เอาเปิดลำโพงใส่บ้านเขาเหรอเรา อ๋อสาธุสาธุครับพี่
ข้างบ้านไม่ยอมดู ฟังเสียงเนี่ย
ฟังจนมาหาอาจารย์จนมาทำบุญเองเลย อืม เดี๋ยวหลวงตาจะมาทางนี้นะทุกคนเดี๋ยวผมจะเข้าไปข้างในให้ทุกคนได้เห็นภาพหลวงตาด้วยนะครับ ครับ
พี่เอา
อ๋อ
พี่เพิ่งเปิดอ่ะแล้วพี่สมัครยืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้วทำไมยอดเงินมันไม่ขึ้นเอาตะกร้าอาจารย์ไปปัก
ไหนดูสิ
เนี่ย
ต้องไปตรงนี้
บอกรายได้ไม่มี
ใช่ใช่รายได้นี่ไง
มันบอกเป็นศูนย์
ปึ๊บมันต้องเข้าไปเช็คคำสั่งซื้อในโปรแกรมไหนหน้าหลวงตามายัง
มาแล้ว
เนี่ยเดี๋ยวลบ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 เลยลบเลย
อยู่ฝั่งนี้ค่ะ
ไหนอะ เห็นไหมฮะเดี๋ยวผมดูให้แป๊บนึง
ไม่มีคำสั่งซื้อ
แป๊บนึงถ้ายังไม่มีคำสั่งซื้อรายได้มันเลยไม่ขึ้น มันต้องมีคำสั่งซื้อเข้ามาก่อน
เหรอ
ใช่พี่ต้องทำวิดีโอขายของอาจารย์ทำคลิปอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
เฉยๆก็ไม่เห็น
ใช่ เดี๋ยว
เข้าใจผิด เห็นที่นี่บอก affiliate วันที่15
ใช่ แต่ว่ามันยังไม่มีคำสั่งซื้อมา
เรียบร้อยแล้ว
ใช่เนี่ยอันนี้คือทั้งหมดแล้วก็มันจะมีรอดำเนินการชำระแล้วไม่มีสิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยถ้าเกิดว่ามันไม่มีรายการขึ้นเลยแสดงว่ายังไม่มีคนมาซื้อ แต่ว่าพี่ต้องดูช่วงเวลาด้วยนี่ช่วงเวลา เห็นไหมมันจะมีกำหนดช่วงเวลาหลบหลบหลบหลวงตาหน่อยนะครับนี่หลวงตาทุกคน อาจารย์ไปรอฝั่งนู้นแล้ว ขอโทษนะครับ ขอทางหน่อยครับ ขอทางหน่อยครับ ขอโทษนะครับ เดี๋ยวให้ทุกคนได้เห็นตอนอาจารย์ตักบาตรกับหลวงตา ขอโทษครับ มาแล้วมาแล้ว
ใส่บาตรได้นะ
ขอโทษนะครับ ขอกล้องอาจารย์นิดนึง เดี๋ยวขอข้างใน โอเค ตรงนี้ ฮึบ
มาแล้วครับ
มาแล้วหลวงตามาแล้ว
อาจารย์หลวงตามาแล้ว
ครับพี่เข้าก่อนนะ
ไม่ต้องไปไหนนะ
อยู่นี่ครับ สาธุ อุ้ย
สาธุสาธุ
<laughs> สาธุ
ใส่บาตรใส่บาตรครับใส่บาตรครับใส่บาตรครับ
โดนหนึ่งกระบาล โดนหนึ่งเคก
โดนไปหนึ่ง
พี่หมีโดนหนึ่งเคกนะทุกคนเห็นเปล่า
ใจเจ้าค่ะ
ปัจจัยหน่อยตาจะของใส่บาตร
ครับ
คนตื่นทำนี่คนตื่นหวย โอ้ยอาจารย์เบียร์มาเนี่ยโอ้ยผมใส่ที่เลยนะขอโอกาสเลยนะขอโอกาสเลยนะ
พี่หมีใจพูด
ขอโอกาสเลยนะเดี๋ยวข้าวเหนียว ครับ
แต่พี่หมี
ครับ
อันนี้ค่ะขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ
เดี๋ยวก่อนเราแป๊บนึงเราพาท่านเดินก่อน นี่ถ่าย แฝด เหมือนไหมอ่ะ เหมือนสิพี่แฝดที่ชูสีเส้นยิ้ม
ชู
ชูสี
หมี
ชูสีเจอชูหมีเข้าไป โอ้ยน่ารักกว่า เดี๋ยวเอาให้ใกล้ๆใกล้ๆนิดนึง นี่ this is a รูป หนึ่งคนหนึ่งชูสีคนหนึ่งชูหมีนะฮะนี่ชูหมี ไป ตามอาจารย์ก่อนขอบคุณมากฝน ตามอาจารย์ตามอาจารย์ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเลยเห็นอาจารย์เห็นแบบหลวงตาพิจารณา ตัวพระโพธิสัตว์เนาะละเอียดเรา ครูบาชายอ่ะ
ระวังนะครับผู้หญิงระวังนะครับ
อุ้ย
เห็นไหมเนี่ยตัวที่ห้าอาจารย์
สาธุ
ครับผมไปนิดนึงนะครับ ไปนิดนึงนะครับเดี๋ยวก่อนนะครับ
โอ้ยอิ่มบุญอิ่มบุญวันนี้นะ โอ้ยอยากจะ
ครูบาทุยแล้วก็
ครูบาทุยเมื่อสักครู่นี้ครูบาทุยครูบาชายหรือเปล่า
บาชายมาเส้นเดียวกันไหม
ไม่เดินเป็นครูบาดลครับ
อ๋อครูบาดลครูบาดลนะ
มาอยู่นะครูบาชาย
เอ้าเหรอฮะ น่าจะมา เห็นครูบาชายมาแต่ไม่ทราบว่าเดินหรือเปล่า
ตอนนี้ไม่น่าได้ผมบอกเลยตอนนี้ไม่น่าได้ ครับตอนนี้เขากำลัง
อุ้ยครูบาชายมาจริงทุกคน ไปผมต้องไปรอบนี้ผมหลบเลยหลบหน่อยครับหลบหน่อยครับ ไม่ไปไม่ได้อันนี้ต้องไปหลบเลย ขอโทษครับขอหน่อยขอหน่อยขอตักขอตักขอใส่ด้วยขอใส่ด้วยอุ้ยอุ้ยอุ้ย ติดหนึบ ของ อ้นของอ้นหรือเปล่า อ๋อของน้องส้มโอเคนี่ไง ไป
เป็นเด็กวัดหรอ ฉันก็ฟังหน้าเธอไปเยอะ
แบบ อันนี้ส้มๆนู่นในแบบ
ใส่เลยใส่บ้างใส่บ้าง
ใส่ปลาฉายผมต้องใส่แล้ว
ใส่กันบ้างนะอย่ามาแต่ ให้ถ่ายรูปกันด้วยนะ
นะพี่
เบอร์
โอ้เป็นปลื้ม
เธอจะไปช่วยเดินถ่ายของไม่เอาไปไหน
อยู่นี่อยู่นี่เดี๋ยวไปเป็นเด็กวัดต่อ พระอาจารย์ชัยวัฒน์ สาธุ
เออ
ลูกใส่บาตรเนี่ยปิดอ๋อเดี๋ยวนี่ไงนี่ไงมานี่มานี่อ่ะน้องแหลม
ขอบคุณครับ
โอเค
ยืนด้วยกัน
มา พระอาจารย์ชัยวัฒน์
โอ้
ขอจักหน่อยได้บอก
ขอจักหน่อย
เอ้านี่ อ๋ออันนี้
นี่แหละ
ดันเบอร์ดันเบอร์ดันเบอร์ พระอาจารย์สาธุเจ้าค่ะ
ไหนว่างๆก็ไปจานเบียร์ไปเล่นที่วัด
ได้ค่ะ
โอ้สาธุ
สาธุเจ้าค่ะ
ท่านเชิญนะโอ้ย
ลืมตัวค่ะลืมตัว
เราต้องนิมนต์ท่าน
เราต้องนิมนต์ท่าน เราอยากนิมนต์ท่านสักเดือน
โอเคครับผมโอ้สาธุ โอ้ย เป็นปลื้มนะได้เจอพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะฮะโอ้โห ดี เป็นกุศลมาก
ส้มๆเราจะไป
ไหนอาจารย์ไปด้วยแล้วเดี๋ยวตามอาจารย์ไปนะ เดี๋ยวขออนุญาตขอทางหนึ่งครับ
ใช่ไหม
ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าไปหาอาจารย์จ้า
ยังครับยังครับ
สวัสดีครับครับ ใช่ใช่เดี๋ยวไปทางนู้น แต่ว่าอันนี้อาจารย์ไปตักบาตรก่อน ตรงหน้าหอพระไตรครับ
อาจารย์จะให้ถ่ายรูปตรงไหน
10 โมง10 โมงครับ ทางนู้นน่ะมันจะมีหอที่เดินไปทางเนี้ยนะ มันจะมีหอสองสามชั้นเนี่ยครับ เป็นหอไม้
ก็เลยไม่เห็นไม่รู้จัก
ลองเดินไปดูลองเดินไปดูครับป้า
ขอบคุณนะ
ครับเดี๋ยวครับพี่
ได้ยินแต่เสียงเห็นแต่ตัวจริง
ขอบคุณครับ มาไปหาอาจารย์ก่อนทุกคน